ด่วนกระแสลูกหนังอาเซียนร้อนระอุทันที เมื่อโปรแกรมการแข่งขัน AFF สองพันยี่สิบหก ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการพร้อมกับชื่อของทีมชาติไทยที่ถูกยกให้เป็นเต็งแชมป์ตั้งแต่ก้าวแรกของทัวร์นาเมนต์ เสียงวิจารณ์เสียงคอมเมนต์และการถกเถียงในโลกออนไลน์ดังสนั่นทั้งภูมิภาคอาเซียน บ้างชื่นชมบ้างตั้งคำถามและบ้างถึงขั้นมองว่ารูปแบบการแข่งขันในปีนี้ ไม่ปัง อย่างที่หลายคนคาดหวังแต่ท่ามกลางทุกกระแสทีมชาติไทยกลับยืนอยู่ในจุดที่ถูกจับตามองมากที่สุดอีกครั้ง ในฐานะทีมที่มีทั้งประวัติศาสตร์ ความสำเร็จและความคาดหวังมหาศาลจากแฟนบอลทั่วประเทศ AFF สองพันยี่สิบหก ถือเป็นทัวร์นาเมนต์ที่มีความหมายมากว่าการชิงแชมป์อาเซียนทั่วไป เพราะนี่คือเวทีที่หลายชาติใช้เป็นการวัดระดับก่อนก้าวสู่การแข่งขันระดับเอเชียและระดับโลกในรอบถัดไป โดยเฉพาะทีมชาติไทยที่กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญ ทั้งในแง่ของโครงสร้างทีมนักเตะรุ่นใหม่และแนวคิดทางแท็กติกโปรแกรมการแข่งขันที่ถูกประกาศออกมาในปีนี้จึงถูกนำมาวิเคราะห์อย่างละเอียดตั้งแต่นัดแรก ว่าเส้นทางสู่แชมป์ของทัพช้างศึกจะง่ายหรือยาก และคู่แข่งรายใดที่อาจกลายเป็น กับดักสำคัญในเส้นทางล่าแชมป์ ทันทีที่โปรแกรมถูกเผยแพร่โลกโซเชียลแทบลุกเป็นไฟแฟนบอลไทยจำนวนมากแสดงความมั่นใจว่าทีมชาติไทยมีโอกาสสูงในการคว้าแชมป์อีกสมัย ด้วยศักยภาพนักเตะที่ดูเหนือกว่าหลายชาติในอาเซียน ทั้งประสบการณ์ในลีกต่างประเทศ ความแข็งแกร่งของผู้เล่นแกนหลัก และความลึกของขุมกำลังแต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงวิจารณ์จำนวนไม่น้อยที่มองว่าการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ ในช่วงหลังเริ่มขาดความตื่นเต้น รูปแบบเดิมๆโปรแกรมที่อัดแน่นและคุณภาพสนามหรือการจัดการบางด้านที่ยังไม่ตอบโจทย์แฟนบอลยุคใหม่ จนเกิดคำถามว่าทัวร์นาเมนต์นี้ยัง ปัง พอหรือไม่ สำหรับทีมชาติไทยในปี สองพันยี่สิบหก ภาพรวมของทีมถูกมองว่าอยู่ในช่วงที่สมดุลระหว่างความเก่าและความมสด นักเตะตัวหลักหลายรายยังคงเป็นแกนสำคัญ ขณะที่ดาวรุ่งจากไทยลีกและลีกต่างประเทศเริ่มได้รับโอกาสมากขึ้น สิ่งนี้ทำให้แฟนบอลคาดหวังว่าทีมจะมีสไตล์การเล่นที่หลากหลาย ดุดันและทันสมัยมากกว่าเดิมอย่างไรก็ตามความคาดหวังที่สูงก็ย่อมมาพร้อมกับแรงกดดันมหาศาล ทุกนัดของทีมชาติไทยใน เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบหก จะไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลแต่คือเวทีพิสูจน์ว่าทีมเต็งแชมป์สมราคาหรือไม่ โปรแกรมการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบหก ถูกวิเคราะห์กันอย่างละเอียดตั้งแต่นัดเปิดสนาม หลายคนมองว่าเส้นทางของทีมชาติไทยค่อนข้างเอื้ออำนวยเมื่อเทียบกับบางชาติ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฟุตบอลอาเซียนในยุคปัจจุบันพัฒนาไปมาก ทีมอย่างเวียดนามอินโดนีเซียมาเลเซียหรือแม้แต่ฟิลิปปินส์ต่างมีนักเตะลูกครึ่งและระบบการเล่นที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไม่มีเกมไหนที่สามารถประมาทได้ และคำว่า เต็งแชมป์ก็ไม่สามารถการันตีชัยชนะในสนามได้เลย อีกประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางคือช่องถ่ายทอดสด เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบหก แฟนบอลจำนวนมากให้ความสำคัญกับการเข้าถึงการแข่งขัน ว่าจะสามารถรับชมได้ง่ายสะดวกและมีคุณภาพหรือไม่ทั้งภาพเสียงและการวิเคราะห์เกมช่องถ่ายทอดสดที่ถูกประกาศออกมาทำให้เกิดทั้งความพอใจและความกังวล บางส่วนชื่นชมที่ยังคงสามารถรับชมได้ฟรีผ่านช่องหลัก ขณะที่อีกส่วนตั้งคำถามถึงคุณภาพการถ่ายทอด และการนำเสนอที่ควรพัฒนาให้ทันสมัยมากขึ้น เพื่อดึงดูดแฟนบอลรุ่นใหม่ที่คุ้นชินกับแพลตฟอร์มออนไลน์และสตรีมมิ่ง คอมเมนต์จากแฟนบอลในอาเซียนเองก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน แฟนเวียดนามอินโดนีเซียและมาเลเซียต่างเข้ามาแสดงความเห็นเกี่ยวกับทีมชาติไทย บ้างยอมรับว่าทีมไทยยังคงเป็นมาตรฐานของอาเซียน บ้างมองว่าทีมไทยเริ่มชะลอตัวและอาจถูกแซงได้ในไม่ช้าการถกเถียงเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าฟุตบอลอาเซียนไม่ได้มีเพียงทีมเดียวที่โดดเด่นอีกต่อไป แต่กำลังเข้าสู่ยุคที่การแข่งขันสูสีและเข้มข้นมากขึ้น แม้จะมีเสียงวิจารณ์ว่าการแข่งขันไม่ปัง แต่สำหรับนักเตะและทีมงานของทีมชาติไทย เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบหก คือภารกิจสำคัญที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่คือทัวร์นาเมนต์ที่ใช้วัดความพร้อม วัดระบบและวัดจิตใจของนักเตะในสถานการณ์กดดัน ทุกเกมคือบททดสอบและทุกผลการแข่งขันจะถูกนำไปขยายผลในโลกออนไลน์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การจัดการความกดดันจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่อาจชี้ชะตาความสำเร็จของทีม ในมุมของแท็กติกหลายฝ่ายคาดหวังว่าทีมชาติไทยจะนำเสนอรูปแบบการเล่นที่ยืดหยุ่นมากขึ้น ไม่ยึดติดกับสไตล์เดิมๆการเพรสซิ่งการต่อบอลจากแดนหลังและการใช้ผู้เล่นที่มีความเร็วในเกมรุก จะเป็นกุญแจสำคัญในการเจาะแนวรับของคู่แข่งที่มักจะตั้งรับลึกเมื่อเจอทีมไทย หากทีมสามารถปรับตัวและแก้เกมได้ดี โอกาสในการเดินหน้าสู่แชมป์ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงคือการบริหารนักเตะในช่วงโปรแกรมอัดแน่น เอ เอฟ เอฟ มักถูกวิจารณ์เรื่องช่วงเวลาการแข่งขันที่กระทบกับสโมสร ทำให้นักเตะบางรายอาจไม่ได้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด การโรเตชันทีมการดูแลสภาพร่างกายและการตัดสินใจเลือกตัวผู้เล่นในแต่ละนัด จะเป็นตัวแปรสำคัญที่อาจชี้ชะตาความสำเร็จหรือความล้มเหลวของทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์นี้ แม้จะมีคำวิจารณ์ว่าการแข่งขันไม่เร้าใจเท่าที่ควร แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นเวทีที่สร้างอารมณ์ร่วมให้กับแฟนบอลจำนวนมาก ทุกประตูทุกชัยชนะและทุกความผิดพลาดถูกพูดถึงและแชร์ต่ออย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ สำหรับทีมชาติไทยการถูกยกให้เป็นเต็งแชมป์ตั้งแต่ก้าวแรก คือทั้งเกียรติยศและภาระหนักอึ้ง เพราะความคาดหวังจากแฟนบอลไม่เคยลดลง ท้ายที่สุด เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบหก จะปังหรือไม่อาจไม่ได้วัดกันที่รูปแบบการแข่งขันเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่คุณภาพของเกมความเข้มข้นในสนามและเรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอดทัวร์นาเมนต์ สำหรับทีมชาติไทยนี่คือโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ว่าการเป็นเต็งแชมป์ไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือผลงานที่จับต้องได้ในสนาม หากสามารถก้าวผ่านทุกอุปสรรคและยืนหยัดท่ามกลางเสียงวิจารณ์ได้ เส้นทางสู่แชมป์อาเซียนในปี สองพันยี่สิบหก ก็อาจไม่ไกลเกินเอื้อมและไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ทัวร์นาเมนต์นี้ก็จะถูกจดจำในฐานะอีกหนึ่งบทสำคัญของฟุตบอลไทยบนเวทีอาเซียน